ทำธุรกิจโฟไลท์สุขภาพดีมีรายได้ สวัสดีครับท่านที่รักและห่วงใยใส่ใจสุขภาพทุกๆท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ Kamphang ภูทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัทโฟไลท์ประเทศไทย การที่ผมทำบริษัทโฟไลท์ก็เพื่อต้องการอยากจะมีสุขภาพที่ดีด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับ ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงก็ทำให้เราไม่มีโรค พอเราไม่มีโรคเราก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ขอให้เราสุขภาพดีไว้ก่อนนะครับ ไม่ทุกข์ไม่ทรมาน ไม่เจ็บ ไม่ปวด ไม่ป่วย ไม่ไข้นะครับ สุขภาพแข็งแรงดีนะครับ เขาเรียกว่าอโรคยาปรมาลภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ การร่วมกับธุรกิจโฟไลท์ของผมจุดหลักก็คือต้องการอยากจะมีสุขภาพดีนะครับ และก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ฟรีๆด้วย ก็เนื่องจากว่าเราแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับผู้คนนะครับ ผู้คนสนใจอยากจะมีสุขภาพดีแบบเดียวกับเรา เขาก็ซื้อหาไปบริโภค หรือว่าใครที่มองเห็นช่องทางในการทำการตลาดกับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ เขาก็มาร่วมที่จะเป็นผู้จำหน่าย พอเขาจำหน่ายได้ เราก็จะมีรายได้ตามสมาชิก ดังนั้นมันจึงเป็นช่องทางดีๆ ในการที่จะมาร่วมงานกับบริษัทโฟไลท์คือได้ทั้งสุขภาพมีทั้งรายได้สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะแนะนำ นี่เลยครับเอ่อเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของบริษัทโฟไลท์นะครับนั่นก็คือ INVANI นะครับ INVANI นี่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงาม หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่า beauty <laughs> คือลำพังเราดูแลสุขภาพด้วยภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงนั้น ผิวพรรณเราก็ดูดี สุขภาพร่างกายของเราก็แข็งแรง แต่ยิ่งดีไปกว่านั้นนะครับ เรามีผลิตภัณฑ์ทางด้านผิวพรรณเข้ามาด้วยนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดเซตของการดูแลผิวพรรณซึ่งถ้าเกิดว่าซื้อก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาท ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาท ซึ่งจะมีอยู่ สาม ชิ้นนะครับ เป็นสินค้าสมนาคุณจากบริษัทโฟไลท์ให้สมาชิกนำเอามาใช้ ผมเป็นผู้ชายแหละ แต่ผมก็อยากจะมีผิวพรรณที่ดีๆบ้างเหมือนกันนะครับ ก็อยากจะทดลองใช้ดูนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ เขาส่งมาให้ยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะครับ มาเปิดพร้อมกันเลยนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง เป็นสินค้าสมนาคุณนะครับ มูลค่า หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับ อ่า เดี๋ยวจะดูแบบชัดๆนะครับ นะครับ มี มีอยู่สามชิ้นนะครับ เดี๋ยวจะแกะ เรามาแกะดูกันนะครับ ตัวแรกนะครับ เรียกว่า INVANI Defining Mask ก็คือมาร์กหน้าใช่ไหมครับ เป็น เป็นการมาร์กใช่ไหมผมก็ไม่เคยใช้เครื่องสำอางนะครับ ไม่เคยใช้เครื่องสำอาง ทีนี้นะจะได้ทดลองใช้ดูนะครับ สำหรับมาร์กหน้านะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ปริมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ และนี่ก็เป็นนะครับ ตัวที่สองนี่ก็เป็น INVANI นะครับ INVANI คอลลาเจนเพอร์ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า <laughs> มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง ผิวพรรณเปล่งปลั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ก็มีคนชมแล้วนะครับว่าผมดูแลสุขภาพมาเนี่ยปีนี้ย่างหกสิบสี่ปีแล้วนะครับบางคนบอกว่าผมห้าสิบต้นๆ <laughs> นะครับห้าสิบต้นๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ใช้ตัวนี้ไปเนี่ยแหมนะครับมาดูใกล้ๆนี่คงจะปิ้งเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคอลลาเจนที่ใช้ภายนอกนะครับก็คือให้ซึมจากผิวหนังเข้าไปสู่ชั้นผิวหนังเลยนะครับดูแลผิวพรรณเลยและอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่สามนะครับตัวนี้ก็เป็น INVANI เซรั่มนะครับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าอีกแล้วครับท่าน <laughs> สามสิบมิลลิลิตรนะครับวิธีใช้ใช้เช้าเย็นหลังทำความสะอาดผิวหน้าเดี๋ยวดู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 ขวดข้างในนี่เป็นยังไงนะครับหน้าตาเป็นยังไงครับไม่ใช่ว่ามีแค่กล่องนะ <laughs> นี่นะครับสวยงามเลยนะครับดูดีมากนะครับดูดูดีมากนะครับก็สมราคานะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ Product from INVANI นะครับ โฟไลท์ INVANI นะครับเป็นไนตริกออกไซด์ซีรั่มนะครับไนตริกออกไซด์ซีรั่มในนี้จะมีอยู่สองหัวนะครับอ๋อนี่ครับ นะ จะมีสองหัวหัวส้มหรือน้ำตาลนะส้มหรือน้ำตาลกับหัวขาวนะครับคือมันจะใช้ประโยชน์ก็ต่อเมื่อต้องผสมกันนะครับคือในขวดเนี่ยมีอยู่สองชนิดนะครับมีเซรั่มอยู่สองชนิดเวลาจะใช้ก็กดหนึ่งหยดกดอันนี้อีกหนึ่งหยดแล้วก็ผสมผสมกันแล้วก็ทาหน้าอันเนี้ยเดี๋ยวรายละเอียดก็จะดูใช้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วมาดูกล่องนี้นะครับว่าในกล่องนี้มีอะไรนะครับ มีอยู่ห้าชิ้นนะครับห้าชิ้นตัวนี้ห้าชิ้นแล้วก็อีกมีอีกชุดหนึ่งนะครับนี่ก็ ห้าชิ้นเหมือนกันนะครับ นี่ก็ห้าชิ้นเหมือนกันครับรวมเป็นสิบชิ้นนะครับในในในกล่องนี้มีอยู่สิบชิ้นนะครับทีนี้มาข้างในนะข้างในนะข้างใน ข้างใน ข้างในเป็นเป็นคล้ายๆโฟมนะฮะมันลอยได้นะฮะมันเป็นสุญญากาศนะฮะดูที่มันลอยได้นะฮะเออ <laughs> นะ มันลอยได้นะฮะเออมันลอยได้ดูที่มันลอยมันมันลอยอยู่ในในสุญญากาศนี่เลยนะครับ ซึ่งวิธีใช้นะครับเท่าที่ทราบมานะครับก็รายละเอียดเนาะเท่าที่ทราบมาก็คือถ้าจะตัวเนี้ยใช้ทุกสามวันได้นะครับคอลลาเจนนี้นะครับโดยผสมกับตัวนี้นะครับน้ำตาลหนึ่งหยดขาวหนึ่งหยดนะครับแล้วก็เติมด้วยอันนี้นะครับแกะเม็ดออกนะครับแล้วก็เอามาบี้ผสมกันนะครับแล้วก็ทาหน้าเพื่อที่จะให้คอลลาเจนมันซึมเข้าไปในใต้ผิวหนังเราได้อย่างรวดเร็วนะครับสำคัญที่สุดก็คือตัวนี้แหละมันคือไนตริกออกไซด์ที่ช่วยดึงเอาตัวคอลลาเจนเนี่ยเข้าไปสู่ผิวให้เร็วที่สุดแล้วก็ตรงเป้าที่สุดนะครับนี่แหละครับครั้งแรกที่ผมจะได้ใช้เครื่องสำอาง <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจโฟไลท์อยู่ คุณมีโอกาสได้ใช้ฟรีอยู่แล้วนะเหมือนอย่างผมเนี่ยที่คุณจะได้ดูนี่ก็คือคุณจะมีโอกาสได้ใช้ฟรีอย่างผมเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นไงนะครับตัวนี้ก็คือ Mask Defining Mask Defining Mask เขาก็ซีลไว้อย่างดีนะครับเนี่ยซีลซีลไว้อย่างดีเลยฮะซีลไว้อย่างดีแล้วก็แกะซีลนี่ของใหม่ๆนะครับออกมานะโหสวยนะครับอ้าวสวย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 ไม่เคยใช้เครื่องสำอางนะครับเที่ยวนี้นะฮะจะได้ทดลองใช้ ห้าสิบมิลลิลิตรนะครับที่จริงมันมีคู่มือใช้อยู่นะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์สมนาคุณจากโฟไลท์ INVANI นะครับเป็นเครื่องสำอางบำรุงผิวหน้าดูแลผิวหน้าโดยเฉพาะเนี่ยผมก็คงจะเหมาะกับผมอย่างมากนะครับเพราะว่าเราอายุมากแล้วนะครับริ้วรอยต่างๆมันย่อมจะเกิดหกสิบสี่ปีหกสิบสี่ปีหลายคนก็ก็น่าจะน่าจะแย่แล้วนะครับสำหรับ <laughs> ในเรื่องของผิวพรรณนะครับแต่บังเอิญว่าด้วยความโชคดีของผมหรือไงก็ไม่รู้นะครับผมใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทโฟไลท์นี่ทุกตัวเลยนะครับตลอดระยะเวลาสิบเจ็ดปีมันทำให้ผิวพรรณแล้วก็ร่างกายนะครับดูยังดีอยู่นะครับเอาละครับเดี๋ยวยังไงก็ติดตามดูกันนะครับว่าผมจะใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะครับเอาเป็นว่าผลิตภัณฑ์นี้สามชิ้นนี้นะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทเป็นของสมนาคุณที่บริษัทโฟไลท์ให้กับสมาชิกนะครับยังไงก็ติดตามกันนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาด้านสุขภาพนะครับระบบภูมิคุ้มกันไม่ดีนะครับสามวันดีสี่วันไข้ต้องการอยากจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงต้องการอยากจะรักษาโรคที่เรื้อรังอยู่ให้หายเร็วขึ้นนะครับวิธีการง่ายๆก็คือการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะครับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ช่วยคุณได้นะครับสนใจสั่งซื้อก็คลิกซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆจากธุรกิจโฟไลท์โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
For Life Transfer Factor is clinically proven to activate the immune system within two hours. Transfer factors aren't vitamins, minerals, or herbs. They are molecules that transfer immune memory and knowledge from one cell to another. They teach your immune system to recognize, respond to, and remember potential threats. For Life Transfer Factors provide vital information and education to your immune system. Let's follow the path of transfer factors through the body as they raise your immune I Q.
First, the capsule travels down your esophagus to the stomach. There, it dissolves, and the individual transfer factor molecules are released. The transfer factor molecules enter the intestines, where they encounter groups of immune cells called Peyer's patches. Peyer's patches are concentrated centers of immune cells, and this is where four Life Transfer Factor begins educating your immune system. They support many different kinds of immune cells, such as natural killer cells, T cells, B cells, macrophages, and more. When the transfer factors encounter an uneducated immune cell, they enter and educate that cell so it can better recognize, respond to, and remember health threats. From there, the newly educated cell creates more transfer factors to place on its surface. As educated immune cells come into contact with uneducated immune cells, they pass their immune system knowledge to those cells. The education spreads cell to cell until it reaches a lymph node, a concentrated source of immune system cells. Here, the educated cells work quickly to transfer their immune system knowledge, and soon all the cells in the lymph node have transfer factors to pass to the rest of the immune cells in your body. This transfer of immune knowledge spreads throughout the body until your entire immune system is fortified by transfer factors, making for a smarter and more vigilant immune system. Try four Life Transfer Factor products today to raise your immune I Q.